ได้ครับได้ครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับครับ
ไม่ใช่เขารออยู่ไงพี่พี่จัดพี่นะเอาเลยค่ะถามเลย
ยังไงครับ
เป็นไงบ้างกับการมารับรางวัลอันเดี๋ยวผู้พิทักษ์ไม่สบายเหรอลูก
ครับผม ครับอะไรครับ
ไม่สบายเหรอ
อ่ะนิดหน่อยครับผม
นี่หน่อยฝุ่นเยอะช่วงนี้
ว่าแล้วเชียว
ใช่ใช่
เออ
อ่ะ วันนี้เป็นวันหนึ่งที่ดูความรู้สึกเราเป็นไงบ้างกับการรับรางวัลเวทีวันนี้
โอ้จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกครับรู้สึกเป็นเกียรติมากก็คือผมมาเป็นคนที่ชอบแบบว่าประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วเพราะว่าเราได้มีโอกาสไปหลายครั้งแล้วก็ได้เจอแฟนๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารหรือเรื่องอากาศเราก็ชอบเป็นพิเศษอยู่แล้วครับผมแล้ววันนี้อย่างที่เรามีโอกาสได้มาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะร่วมสัมพันธไมตรีด้วยก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับ
เหมือนเราก็เป็นตัวแทนศิลปินไทยที่เป็นแบบช่วยสานความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่น
ใช่ครับ
มัน fulfill ไหม
อะไรนะครับ
มัน fulfill ไหมกับการทำงานตรงนี้แบบว่าเออมัน success
มัน
ในระดับหนึ่งแล้ว
มัน fulfill เพราะว่าด้วยความที่อ่าญี่ปุ่นจริงๆแล้วเป็นประเทศแรกในชีวิตที่ผมได้มีโอกาสไปด้วยเมื่อปีก่อนเนาะก็จริงๆแล้วเราได้เจออะไรหลายๆอย่างเลยที่แบบว่าแตกต่างจากแบบว่าอ่าหมายถึงที่เราเจออยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานหรือว่าเรื่องแบบแฟนคลับเองก็ตามครับผมแต่ว่ายังไงทุกคนก็ให้การต้อนรับน่ารักมากๆเลยครับ
อ่ะคุณเป็นไงบ้างลูก
ครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับผมก็ไม่เคยคิดว่าเราสองคนจะมี ผลกระทบกับ <laughs> ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกันขนาดนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติกันมากๆเลยครับผมก็แล้วก็หวังว่าในปีต่อๆไปไม่ใช่แค่พวกเรา แต่ว่าทั้งทุกคนด้วยก็จะช่วยเสริมแล้วก็สานต่อตรงนี้ด้วยครับผม
อืม
นอกจากแฟนมีตแล้วปีนี้ก็มีอีกหลายงานครับผมของเอ่อทั้ง
ใช่ครับใช่
จี เอ็ม เอ็ม ที วี เองแล้วก็ที่เป็นกลุ่มและของเราสองคนนะครับผมก็
ครับผมใช่
จะเป็นอะไรยังไงก็ต้องขอให้ฝากติดตามนะครับผมเพราะว่าอันนี้ยังพูดไม่ได้จริงๆ
ครับผมแต่
จริงๆแล้วค่ะ
ครับ
ครับผมแต่ว่าตอนนี้ที่ไม่ติดตามก็คือ Happy Weekend ครับผมสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ที่พวกเราสิบคู่เนาะ
สิบคู่ยี่สิบคน
คู่ยี่สิบคนครับผมที่กำลังจะไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช่ไปญี่ปุ่นด้วยกันครับผม
ประเทศญี่ปุ่น
กับความนิยมของนักแสดงในค่าย
ครับ
จี เอ็ม ที วี กับทางญี่ปุ่นนี่คือแบบเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
ที่ผมรู้สึกว่ามันสนุกดีนะผมเหมือนกับว่าเราไปกี่ครั้งแล้วมีเพื่อนไปด้วยเยอะๆ
อ่าฮะ
เราเหมือนได้ทำกิจกรรมร่วมกันได้ทำแบบว่าร้องเพลงด้วยกันได้เต้นด้วยกันก็ happy ครับผม
แล้วนอกจากเราสองคนจะ happy แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเอ่อ สำหรับทั้งแฟนคลับอะไรนะ ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับทั้งแฟนคลับที่อยู่ที่ทางญี่ปุ่นด้วยเพราะว่าก็จะได้มีโอกาสนอกจากพบเจอ เราสองคนที่เป็นคู่ๆกันแล้วก็สามารถพบเจอได้ทั้งหมดเลยครับผม
Yes อ๋อครับ ครับผมก็วันเกิดครับผมก็นะครับขอบคุณสำหรับคำอวยพรทุกๆคนนะครับผมจากแฟนคลับหรือว่าทีมงานทุกคนนะครับก็เป็นอายุยี่สิบสามแล้ว
ครับ
ก็รู้สึกว่าอ่าเริ่มแก่ขึ้นเรื่อยๆครับผมแต่ก็ยังมีแรงเยอะอยู่ครับ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับที่มาอวยพรในวันเกิด
คุณข้างๆให้ของขวัญอะไร
ครับผม กำลังมาครับขออุบไว้ก่อน
กำลังมา อ่า
เออกำลังมาครับผมพอดีคุยกันไว้แล้วฮะ
พอดีของมัน
เออ
ของมันไอ้นี่นิดหน่อย
ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
ของมันใช้เวลานิดนึงใช่ ไอ้นะครับผม เออไม่บอกครับผม แต่ว่ามันใช้เวลามานิดหน่อยครับผมก็เลยยังไม่ได้ให้
ทำไมเรารู้รู้ไงเรารู้ใจเขาเหรอว่าเขาชอบอะไรอะไรเงี้ยถึงต้องสั่งให้เขา
ผมค่อนข้างมั่นใจครับว่าอันนี้เขาจะชอบแน่นอนครับผม
อ่า
แล้วผมค่อนข้างมั่นใจว่าแฟนคลับก็น่าจะว้าวกับอันนี้เหมือนกัน
น่าจะว้าวเหมือนกัน
<laughs>
โอเคนะ
ปอนปอนลุ้นไหมลุ้นไหมอยากรู้ไหมอยากว่าเป็นอะไรหรือพอเราพอเราได้แล้ว
จริงๆแล้วผมก็ลุ้นแหละครับแต่จริงๆผมก็มีแอบบอกไว้แล้วบ้างว่าเอออยากได้อะไรเพราะเขาก็มีแอบมาถามอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าถ้าได้ในสิ่งที่เราบอกไปอ่ะเออเราก็ดีใจเอา happy happy
อืมเซอร์ไพรส์กว่านั้นเยอะ
สมัยกว่านั้นเยอะด้วยโอ้โห ชอบเลยครับการเซอร์ไพรส์เนี่ย
โอเค เฮ้ยพอแล้ว
ของ <laughs> ของที่ลืมไปที่ Impact ครับผมก็เพิ่งได้คืนเมื่อประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงที่แล้วครับผมก็
อ่ายังโชคดี
เอ่อเรื่องเกิดจากว่าไปดูคอนเสิร์ต Tattoo Color ครับผมแล้วเอ่อคอนเสิร์ตพี่แกเขามันมากครับ ยาวไปสี่ชั่วโมงครึ่งเลยครับผมจนลืมว่าเราวางกระเป๋าไว้ในงานคอนเสิร์ตแล้วเราได้เอาออกมาจากงานแล้ว แล้วก็โชคดีที่เผอิญเรากินข้าวต้มแถวนั้นพอดี ก็เลยตอนประมาณตีหนึ่งมั้งครับผมก็เพิ่งรู้ตัวว่าอ๋อเราลืมกระเป๋าไว้ที่นั่นก็เลย ขับกลับไป Impact ครับผมก็ ไปทำให้ทั้งพี่ๆ Impact แล้วก็พี่ๆ Small Room เขาวุ่นวายกันไปหมดเลย ก็ก่อนจะได้กลับจากที่นั่นก็ตีสามครับผม แล้วก็พวกพี่ๆเขาก็ใจดีมากๆเลย ก็ช่วยกันหาจนเจอครับผมก็ติดทุนคุณทั้งทั้ง Impact และทั้งพี่ Small Room ด้วยนะครับผมก็เพราะว่าของในนั้นสำคัญมากๆ แล้วก็มีทั้งพาสปอร์ตอยู่ในนั้นด้วย
พี่ไปแจ้ง
ก็ถ้าหายก็
เหนื่อยนะ
ตารางงานก็เลยในระนาดเหมือนกัน
ตารางงาน
เพราะว่า
อะไร
งานเดี๋ยวก็เราก็จะไปกันไม่ได้ครับผมก็ขอบคุณทางพี่ๆมากๆนะครับ
ครับผม
ได้ค่ะ โอเคไหมคะ
ครับผม